สวัสดีครับผมตอนเช้าๆนะครับผม วันนี้เป็นคิวของ a & t ลาบราดอร์สุนัขพันธุ์ลาบราดอร์รีทรีเวอร์อีกครั้งนะครับผมวันนี้ผมได้เดินทางจาก ลำพูนนะครับผมเพื่อมาที่สนามบินเนี่ยครับผม จังหวัดเชียงใหม่นะครับผม เพื่อมาส่ง น้องหมา ให้กับ คุณจักริด นี่ครับผมขึ้นเครื่องบินนะครับผม น้องดาด้าดาด้า เพศเมียนะครับผมนี่ดูดูดู ดาด้าเพศเมียนะครับผม นี่เลย นี่เฮ้ยแจ๋วดูมัน แข็งแรงครับผม ดาด้าดาด้า นี่เลย ของคุณพี่จักริดนะครับผมดาด้า ก็ ในการส่งก็คือ เราก็ต้องไปติดต่อ ไปติดต่อนี่ก่อนครับผมที่เราจะส่งนะครับผม ที่เราจะส่งเขา ต้องโทรมาจองก่อนด้วยนะเราก็ต้องมาก่อน เวลาที่เครื่องเขาจะออกครับผม เพื่อมาเตรียมตัวอุปกรณ์ในการเตรียมที่จะขึ้นเครื่องบินนะครับผมก็จะมีบล็อกเขาเรียกบล็อกอย่างนี้ครับผมมี <coughs> มีบล็อกแล้วก็เตรียมน้ำแล้วก็ สมุดคู่มือนะครับผม ประจำตัวของน้องดาด้าเขาเนี่ยสมมติว่าผมทำวัคซีนไปแล้วนะพอไปถึง อีกสักพักหนึ่งก็เอาไปสานต่อไปให้หมอดูได้ครับผมว่าผมทำวัคซีนอะไรไปอะไรอย่างเงี้ย เพื่อสุนัขเขาต้องมีได้รับการได้รับการฉีดวัคซีนครับผมว่า ประมาณไหนแล้วจะทำอีกรอบเมื่อไหร่เท่าไหร่ดาด้าเดียว <laughs> วิ่งทั่วสนามบินเลยครับผมนี่ครับผม ผมก็มาถ่ายให้กับคุณจักริด ได้ชมนะครับผมวันนี้น้องขึ้นเครื่องน้องดาด้าขึ้นเครื่องบินนะครับผมก็แพ็คเดียวแหละนี่ไปลงที่กรุงเทพนะครับผมก็ น่าจะชั่วโมงหนึ่งมั้งถึงครับผมประมาณนี้เลย ชั่วโมงหนึ่งถึงครับผมดาด้าสวัสดีก่อนเร็วบอกพ่อเดี๋ยวหนูไปถึงแล้วนะจ๊ะนี่ครับผม ดาด้านะมองกล้องอะ นี่ครับผม ตัวใหญ่ ระหว่างรอ ระหว่างรอนี่ครับผม ก็เนี่ยครับผมบทสรุปของ การเรื่องราวของการขนส่ง สำหรับน้องหมานะครับผมไม่ไม่ต้องบอกไม่ต้องอะไรนะครับว่าไกลจังอะไรมันส่งได้หมดครับผมเดี๋ยวนี้ พวกขนส่งอะไรขึ้นอย่างกันอย่างกระดอกเห็ดเลยครับผม แต่เรื่องราวของของของสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็จะมี ก็จะมี ส่งได้ทั้งทางรถ แล้วก็ทางเครื่องบินครับผม ไม่ว่าคุณจะอยู่ไกลแค่ไหน นอกจากคุณอยู่ อวกาศครับผมส่งไม่ได้นะครับผมนอกนั้นส่งได้หมดนะครับผม นี่ครับผมน้องดาด้าของพี่จักริดเขานะครับผม น่าอีกสักชั่วโมงกว่าเดี๋ยวก็ถึงแล้วครับผมขึ้นเครื่องจะเร็วหน่อยแล้วก็ น้องหมาเขาก็ เดินทางใช้เวลาระยะเวลาอันสั้นอย่างเงี้ยครับผม ถ้าเดินทางทางรถก็ ไกล ก็ ใช้ใช้ระยะเวลาหน่อยแต่ถ้าทางเครื่องนี่ไม่นานครับผม ดูดู ได้ไง <laughs> อ่ะได้เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวบอกพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวหนูถึงแล้วเดี๋ยวหนูถึงแล้ว เดี๋ยวหนูถึงแล้วแป๊บเดียวครับผม นี่เลย นี่ก็ พนักงานแฟนผมก็รอติดต่อ เพื่อจะขึ้นเครื่องก็มีคนมาส่งนะครับผมน้องหมา สำหรับ ลูกค้าบางบางท่านเขาก็เจาะจงให้บิน ขึ้นเครื่องบินครับผม <laughs> ผมยังไม่เคยขึ้นเลย มันไม่ใช่หมาเห่าเครื่องบินแล้วนะครับผมหมาขึ้นเครื่องบินครับผม นี่ครับผมคนที่จะเลี้ยงสุนัข ก็ ฝากเป็นข้อคิดหน่อย คนที่จะเลี้ยงสุนัขหรือว่าอะไรเนี่ย คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าเขาไม่ใช่สุนัขบ้านนะ เขาไม่ใช่พันธุ์ ที่อยู่ตามบ้านอะไรอะไรทั่วไป เขาเป็นสุนัขที่มีสายพันธุ์ที่มีสายเลือดที่ดีที่ ผ่านการผสมผสานมาแล้วก็ต้นตระกูลเขามา ดี ราคาเขาถึงได้สูงนะครับผม คนที่เลี้ยงนี่ก็คือว่า เขามี power ครับผม เขามี power มากพอครับผมเพราะว่าสุนัขแบบนี้ ก็คือว่าเราจะ การเลี้ยงดู จะแบบว่าภาษาเมืองเขาเรียกว่าไปละไปเรื่อยกินนู่นกินกินเลี้ยงตามมีตามเกิดไม่ได้นะครับ ถ้าเราคิดที่จะรักเขาแล้ว เราต้องรักให้เขารักเขา จนหมดใจครับผมเหมือนกับที่เขารักเราครับผม เหมือนกับที่เขารักเราครับผม ข้อดีของเขา มีเยอะครับผมก็คือความซื่อสัตย์ ถ้าเขารักเจ้าของแล้ว เขาก็จะซื่อสัตย์กับเราไปจนตายนะครับผมเขาจะรอเราอะไรเงี้ยซึ่ง มันละเอียดอ่อนมาก เนี่ยครับผม มันละเอียดอ่อนมากสำหรับความรู้สึกที่เขามี ให้กับเรานะครับผมนี่เลยเราเราต้องเข้าใจก่อนผมเห็นบางทีมันมี ลูกค้ามีอะไรถามเยอะเรื่องราวของราคงราคาผมบอกไปไม่ได้ก็คือผมอยากบอกนะผมไม่ใช่เป็นคน อยากจะโกหกอยากจะอะไรมันบอกไม่ได้ ก็คือบางที มันมีกฎของมัน ทางเพจทางอะไรเขาสังเกตดูเด็กมีใครลงราคาเริ่มบอกไม่ได้คุณอยากรู้จริงๆอ่ะ โทรครับผม ไลน์มาครับผมศูนย์ แปด เก้า สอง หก ห้า เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ ประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้เลย ซื้อไม่ซื้อเอาไม่เอาไม่ว่ากันครับผมสอบถาม ดู สอบถามลักษณะการเลี้ยงสอบถามราคาได้ครับผมก็คือประมาณนั้นเลย นี่เลย นี่ <laughs> ครับผมก็คือเนี่ยมันหลายสิ่งหลายอย่างบางที หลายเคสสำหรับลูกค้าครับผม ก็คือ เนี่ยผมเจอประจำบางทีถามถามแพ็คหนึ่งแล้วก็บอกว่าไกลจังถ้าไกลจังนี่คือเขาไม่ซื้อหรอกก็คือแค่นั้นมันเป็นข้ออ้างครับผมก็คือผม ก็ก็คืออยากจะบอกว่าเฮ้ย ถ้าคุณคุณชอบคุณอยากเลี้ยงเนี่ย อันดับแรกเลยนะสำหรับมือใหม่นะ คุณไปศึกษาเขาดูก่อนเลยสุนัขพันธุ์นี้เขาเรียกชื่อว่าพันธุ์สุนัข ลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์ครับผม ไปศึกษาเขาดูก่อนครับผมไปดูตามตลาดไปดูราคา ไปดูอะไรที่ ศึกษาเขาก่อน แล้วค่อยหามาเลี้ยงไม่ต้องซื้อจากผมก็ได้นะครับผม ก็ไปหามาเลี้ยง เราไปศึกษาที่สำคัญไปศึกษาดูเฮ้ยเขาขายกันเท่าไหร่ราคาอะไรอะไรยังไงเงี้ย ไม่ใช่ว่ามันถูกอะ <laughs> สีสันแบบนี้แล้วหน้าตาแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วมันถูกราคาแบบถูกอะคือไม่ใช่บางทีแม่งโดนหลอกคือ เขาเขาบางผมเจอเจอหลาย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 ช็อตหลายเคสแล้วนะ ก๊อปทั้งรูปก๊อปทั้งเสียงผมที่พูดอย่างนี้เลยเอาไปลงขายก็มีครับผมประปือประมาณงั้น ก็คือก็ระวังระวังกันด้วยครับผมของจริงของเขา มันไม่ใช่ราคาแบบนั้นก็คือประมาณนี้เลย นี่ก็ ไกลแล้วครับผม <laughs> คือประมาณนั้นแล้วมันเป็นคีย์ช่องทางให้โจรด้วยครับผม อยากได้น้องราคาไม่แรงไอ้คำเนี่ยแหละครับผม มันเป็นประตูเป็นประตูของโจรเลย ที่จะเปิดรับเปิดอะไร ไปจี้ให้คุณดูถ่ายรูปมันสามารถมันไม่ถ่ายหรอกก็คือมันก๊อปรูปมันก๊อปวิดีโออะไรไป เอาไปได้เลย ก๊อปวิดีโออะไรไปแล้วก็ไปไปส่ง ทางข้อความให้คุณ พอคุณตกหลุมมันก็คุณก็โดนนั่นแหละครับผมไปศึกษาดูก่อนครับสำหรับสุนัขทุกพันธุ์สายพันธุ์ที่อยากเลี้ยงไม่ใช่ไม่ต้องพันธุ์นี้ก็ได้ครับผมว่าเขาซื้อขายกันเท่าไหร่ ราคายังไง แล้วก็ สีสันแบบนี้มันแยกเป็นสีเป็นสันเป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็สรุปแล้วคือ ราคาไม่ใช่ถูกครับผม ก็คือเอาง่ายๆเลยมันเป็นเกรดมันเป็นอะไรอะไรของเขาถ้าคุณรู้ รู้แล้วคุณศึกษามาดี เรื่องราคาคุณตัดทิ้งไปได้เลย ผมถูกกว่าเขาครับ ก็คือประมาณนั้นเลย เอาง่ายๆก็ถ้าเปรียบเทียบบางตัวลูกสุนัขนะ ลูกสุนัขที่เกรดที่แบบว่า ระดับแพงของเขาเลยนะ ตัวหนึ่งคุณซื้อมอไซค์ได้คันนึงเอาง่ายๆผมผมไม่ได้เปรียบเทียบราคานะเอาแบบนั้นเลยตัวหนึ่งคุณซื้อมอไซค์ดีๆได้คันหนึ่งเลย ที่เกรดที่เขาแบบว่าโคตรพ่อโคตรแม่แชมป์หรือว่า ต้นตระกูลเขามาดีผ่านการประกวดผ่านอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แต่ของผม ผมมีสายเลือดเขาตรงนั้นอยู่ครับผมพ่อแม่เขาก็คือประมาณนั้น แล้วก็ลองเปรียบเทียบเปรียบอะไรดูได้ก็ฝากไว้กับสำหรับ มือใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับผมที่บางทีถามเข้ามา คุณจะเห็นว่าเฮ้ย เห็นปุ๊บแล้วอยากเลี้ยงมันสวยงามอะไรแต่คุณยังไม่ได้ไปศึกษาคุณดูอะไรเลยดูก่อน นี่ผมพูดถึงสำหรับมือใหม่นะครับผมเห็นถาม ไถ่เข้ามาเยอะแยะเยอะแยะเลย ก็คือ ประมาณนั้นคุณไปศึกษาคุณไปดูก่อนคุณอยากเลี้ยงจริงเปล่าหรือไม่ใช่อยากเลี้ยงเพราะว่าเฮ้ยแม่งสวย มันอย่างงู้นอย่างนี้คุณต้องถามตัวคุณเองก่อนเลยว่า คุณอยากเลี้ยงเพราะว่าอะไรแล้วก็คุณมี power มากพอที่จะ เลี้ยงเขาหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าเลี้ยงเขาเห็นเขาเพราะว่าสวยงามและก็น่ารัก แต่ถ้าเผื่อเขาเติบโตขึ้นมาหรือว่าด้วยอารีอะไรแล้วหมด power ไป เอาไปทิ้งเอาไปขว้างก็เห็นเยอะแยะเห็นลงข่าวเยอะแยะทั่วไปสุนัขมีโดนการทิ้ง โดนอะไรเนี่ยเฮ้ยมัน ในมุมมองผมผมมองว่าแม่งทุเรศว่ะ คือคุณจะไปเห็นเขาแค่น่ารักแล้วมีประโยชน์ แล้วมาเลี้ยงตอนนั้นมันไม่ใช่ครับผมถ้าคุณคิดจะรักแล้วต้องให้จิตใจคล้ายๆเขาคือเขารักแล้วเขารักเลย เขามีเจ้าของเพียงแค่คุณคนเดียวครับผมสำหรับเรื่องราวของสุนัขนะครับผมก็คือประมาณนี้ เอาไปทิ้งเอาไปขว้างเอาผมเห็น มีเยอะครับผมจิตใจบางทีคุณทำด้วยอะไร สุนัขพวกพวกนี้ไม่ใช่สุนัขที่ อยู่ตามทางอยู่ตามบ้านอะไรทั่วไปมันถูกเลี้ยง ด้วยความรักจากคุณขึ้นมาแล้ววันหนึ่งที่คุณไม่สามารถ มี power หมด power หมดไฟที่จะเลี้ยงเขาแล้วคุณก็ไปปล่อยทิ้งปล่อยขว้างเอาง่ายๆเลยเนี่ย เอาคิดง่ายๆเลยถ้าเขาจับคุณอยู่ดีๆคุณอยู่บ้านอยู่อะไรเงี้ยแล้วคุณเขาเขาไปปล่อยคุณในป่า เอาง่ายๆเลยเหมือนกันครับผมความรู้สึกคุณเหงา ว้าเหว คุณจะไปหาอะไรกินคุณจะทำยังไงคุณจะกินอะไรเหมือนกันครับผมสุนัขพวกนี้ คือเขาถูกเลี้ยงมา เขาถูกเลี้ยงมาเขาถูกเลี้ยงด้วยความรักจากเจ้าของ แล้วเขาก็รักเจ้าของ ไอ้นี่คือข้อดีแล้วเขาก็ซื่อสัตย์กับเจ้าของข้อดีของเขาเลยครับผมก็คือเป็น อะไรอะไรที่มันผูกพันกับมนุษย์เจ้าของมา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับผมก็คือ ผมเห็นที่ผมพูดถึงก็คือบางทีแม่งเอาไปปล่อยอ่ะ <laughs> สุนัขบางทีแม่งหมดหมดบางคนที่เพาะเลี้ยงพอมันแก่หน่อย พอมันหมดความสำคัญกับเราแล้วเอาไปปล่อยนิสัยมันยิ่งกว่าหมาครับผมคนพวกนี้แม่งเอาง่ายๆแม่งเหี้ยครับผม คำเดียวสั้นๆเลย คือจิตสำนึกมึงไม่มีเลย ตอนที่มึงคิดว่ามึงจะเลี้ยงเขามึงหาเงินได้กับเขามึงเลี้ยงดูดูแลเขา แต่หมดประโยชน์เมื่อไหร่มึงทิ้งจิตใจมึงยิ่งกว่าหมาครับผมเปรียบเทียบกับหมาไม่ได้ครับผมหมามันมีข้อดีบางทีมันดีกว่าคนเยอะครับผมคือประมาณอย่างนั้นเลย <laughs> วันนี้พั่มพั่มมานิดนะครับผมก็พูด จากออกมาจากความรู้สึกแล้วก็มาทำเป็นเป็นหลักฐานทุกสิ่งทุกอย่างทุกขั้นตอนจะเป็นหลักฐานนะครับผมให้กับลูกค้า ที่ได้ จับจองสุนัขบ้าน เอ เอ็น ที นะครับผมผมก็จะทำแบบนี้ครับผมให้คุณได้รู้ได้ดูได้มีหลักฐานถึงแม้ว่ามันผ่านเวลาไปเนิ่นนานอะไรปุ๊บคุณก็สามารถย้อนเข้ามาดูในช่อง YouTube ของผมได้ครับผมมันก็อยู่อย่างนั้นแหละครับผม ก็คือประมาณอย่างนั้น <laughs> แต่สุนัข แบบนี้สีแบบนี้รับรองคุณไม่เจอตามถนนแน่นอนไม่มีใครทิ้งครับผม <laughs> ครับผมเพราะว่าราคาเขาค่อนข้างที่จะสูงนะครับผมบางก็คือประมาณนั้นก็คือ สุนัขทุกสายพันธุ์ครับผมเขามีเขามีเขามีราคาเขามีค่าตัวของเขาครับผม ถูกใจไม่มีคำว่าแพงครับผมก็คือประมาณนั้น บางทีก็เห็นเยอะครับผมเห็นเยอะบางที ก็มีโทรมาถามมีทักลงมาไลน์พอบอกราคาไปปุ๊บหูแม่งเหมือนเหมือนกับผม อะไรปิดเครื่องหนีอะไรหนีแบบครับครับขอบคุณครับอย่างนี้เลยก็มีครับผมก็คือประมาณนั้นถามได้ครับผมผมผมไม่กัดนะผมไม่ใช่หมา ถามได้ครับผมถ้าคุณคิด สำหรับมือใหม่ที่อยากจะเลี้ยงครับผม อยากจะเลี้ยง ตรวจสอบตัวเองก่อนศึกษาหาข้อมูลก่อน ครับผมทุกสายพันธุ์นะครับผม เขาจะมีค่าตัวเขามี ค่าความ เป็นสุนัขของเขาอยู่ในตัว ค่าสายพันธุ์ของเขา คือประมาณนั้นเขามีครับผมประมาณนั้นศึกษาดูก่อน สำหรับลูกค้าผมทุกคนที่ได้จับจองแล้วได้ ได้ผ่านการ ย้ายบ้านมา เป็นร้อยตัวแล้วครับผมที่ผมได้ส่งให้ลูกค้าลูกค้าก็น่ารักมากทุกท่าน happy แล้วผมก็ ขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับผมที่ ไว้วางใจสุนัขพันธุ์ลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์บ้าน เอ เอ็น ที ลาบราดอร์ครับผมวันนี้ผมมาส่งน้องดาด้า ให้กับคุณพี่จักริดนะครับผม ที่กทมเนี่ยครับผมอีกน่าจะคือเครื่องขึ้นปุ๊บก็อีกประมาณสักชั่วโมงหนึ่งถึงแล้วครับผมก็คือ ประมาณนี้นะเสร็จสรรพเรียบร้อยครับผม นี่เลยนี่เลยเดี๋ยวยืมใบหน่อย นี่ครับผม นี่เสร็จสรรพเรียบร้อยครับผม ประมาณนี้เลย
สิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงถึง ถ้าเป็น
แต่ไม่มันถึงก่อนแหละแต่มันขั้นช้าขั้นตอนโหลดเฉยๆ
อ๋อถึงก่อนแต่ช้าขั้นตอนของการโหลดเครื่องอะไรนี่ครับผม
เขาให้ไปรับน้องสิบเอ็ดโมง
ชื่อ ให้ไปรับน้องน้องตอนสิบเอ็ดโมงผู้รับก็คือ รอตอตอรอตอตอย่อมาจากอะไรวะ
ตำรวจตี
ร้อยตำรวจตีหรือเปล่าจักริดเนี่ยครับผม
ใช่ใช่
ชัยสถิตอะไรเนี่ย ชัยสถิตเนี่ยครับผมนี่ขอขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ที่ ไว้วางใจสุนัขบ้าน เอ เอ็น ที ลาบราดอร์นะครับผมประมาณนี้เลย <laughs> นี่เลยวันนี้เอาแค่นี้ก่อนละกันผมขอลาจบคลิปการ ขนส่ง นะครับผมย้ำอีกครั้งนะครับผมส่งได้ทั่วประเทศไทยยันต่างประเทศนะครับผมไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ได้หมดเลยถ้าคุณพร้อม มีใจทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมทักมาได้ครับผม วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ รวยๆครับผมสวัสดีครับ